ครับ ที่แผนปฏิรูปนี้ได้บังคับใช้ และครั้งนี้เป็นรายงานความคืบหน้าครั้งสุดท้าย เนื่องจากระยะเวลาของแผนการปฏิรูปได้สิ้นสุดลง หรือที่เรียกว่าหมดเวลาของแผนการปฏิรูปประเทศแล้ว ที่ท่านเห็นเล่มหนาๆอยู่เนี่ยครับ เหล่านี้มีทั้งด้านการเมืองด้านกฎหมาย ด้านเศรษฐกิจ ด้านสาธารณสุข ผมก็พยายามเปิดดูครับ แต่น่าเสียดายครับท่านประธาน ผมเห็นใจแทนพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งครับ เพราะสิ่งที่เขาคาดหวังนั้น ไม่มีอยู่ในแผนปฏิรูปประเทศ เพราะฉะนั้นผมขอให้ท่านประธานครับ กลับไปปฏิรูปแผนการปฏิรูปของท่านใหม่นะครับ เพราะประชาชนยังนึกถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสส ซึ่งพวกเราเองที่นั่งอยู่ทั้งนี้ทั้งหมดครับ พวกเราเองก็ไม่สามารถปฏิเสธความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ พวกเราทำได้เช่นการหารือในสภา การยื่นกระทู้ถาม การอภิปรายทั่วไป เพราะปัจจุบันสสไม่มีอำนาจเข้าไปแทรกแซงหน่วยงานต่างๆ รวมถึงงบประมาณที่เคยมี ก็ไม่มีแล้วครับ ดังนั้น หัวใจของการกระจายอำนาจเนี่ยคือการกระจายงบประมาณและทรัพยากร ไปสู่ท้องถิ่น ให้พอเพียงมากที่สุด ต้องมาควบคู่กับการความพร้อมของประชาชนในพื้นที่ ประชาชนต้องการสิ่งที่ท่านยัดเยียดให้เขาหรือเปล่า ผมขอยกตัวอย่างครับท่านประธานครับ กรณีอควาเรียมหอยสัง สร้างมา 15 ปี ใช้งบประมาณ 1,400 ล้านครับ เป็นเพราะส่วนกลางยัดเยียดสิ่งที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นครับ มันกลับมาสร้างบาดแผลในใจให้กับพี่น้องชาวสงขลา ซึ่งเรื่องนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ หารือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นปปช.ก็บอกว่าอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน ซึ่งนี่ เป็นการล่าช้าของกระบวนการกฎหมายอควาเรียมหอยสังที่สงขลาเนี่ยครับท่านประธานครับ สะท้อนให้เห็นถึงการปฏิรูปประเทศในหลายด้านนะครับ ทั้งด้านกฎหมาย ทั้งด้านบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งด้านป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติไม่ชอบ เดี๋ยวไว้มีโอกาสวันหน้า ผมจะมาฉีกหน้ากากให้ท่านประธานได้รับชมกัน ผมยังเหลือไปเห็นการจัดทำหรือปรับปรุงกฎหมาย ภายใต้แผนปฏิรูปประเทศที่ท่านได้เสนอมาเนี่ยครับรวมทั้งสิ้น จะมีการดำเนินการ 45 ฉบับ แต่ปัจจุบันสถานะของกฎหมายเนี่ยดำเนินการไปเสร็จเพียง 10 ฉบับเท่านั้นครับท่านประธาน คิดเป็นร้อยละ 22 ของกฎหมายที่ทำเสร็จ ที่เขาเรียกว่าเลยกรอบเวลา deadline แล้วเนี่ยครับถ้ากับผมเป็นนักเรียนเนี่ยวันนี้ผมได้ F แล้วก็ได้ไข่ต้มไปกินที่บ้านแล้วครับ ด้านการบริหารราชการแผ่นดินขอเสนอครับว่า จากที่มีหลาย ๆ แอปเนี่ยครับ พี่น้องประชาชนสับสนครับท่านประธานครับผมเชื่อเพราะฉะนั้นเองผมอยากขอเสนอว่านะครับการทำแอปพลิเคชันเนี่ยขอให้เป็น one stop service ได้ไหม นำข้อมูลต่างๆ มารวมกันได้ไหมประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับต่อด้านพลังงานครับท่านประธานครับ มีแผนด้านพลังงานทั้งหมด 8 เรื่อง ทำเสร็จไปแล้ว 1 เรื่อง ผมดูแล้ว 1 เรื่องที่น่าสนใจ ที่ท่านควรจะเร่งทำก็คือ ร่างระเบียบส่งเสริมกิจการไฟฟ้าเพื่อเพิ่มการแข่งขันที่ใช้พลังงานทดแทนที่สำนักงานกำกับกิจการพลังงานจัดทำ เพื่อให้มีระเบียบเพื่อส่งเสริมการกิจการไฟฟ้าขนาดเล็ก เพราะวันนี้ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนต้องทนกับค่าไฟที่แพงขึ้นค่าครองชีพที่แพงขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ท่านประธานครับ กับผมอยากจะสอบถามท่านว่าตามกรอบระยะเวลา ที่ท่านได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับสาเหตุของความล่าช้าเนี่ยเกิดจากอะไร ขอให้ท่านได้ช่วยกรุณาชี้แจงและท่านมีแนวทางที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไปอย่างไรกราบขอบพระคุณครับ เป็นระยะเวลากว่า5 ปีแล้วครับ ที่แผนปฏิรูปนี้ได้บังคับใช้ และครั้งนี้เป็นรายงานความคืบหน้าครั้งสุดท้าย เนื่องจากระยะเวลาของแผนการปฏิรูปได้สิ้นสุดลง หรือที่เรียกว่าหมดเวลาของแผนการปฏิรูปประเทศแล้วที่ท่านเห็นเล่มหนาๆอยู่เนี่ยครับ เหล่านี้มีทั้งด้านการเมืองด้านกฎหมายด้านเศรษฐกิจด้านสาธารณสุข ผมก็พยายามเปิดดูครับ แต่น่าเสียดายครับท่านประธาน ผมเห็นใจแทนพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งครับ เพราะสิ่งที่เขาคาดหวังนั้น ไม่มีอยู่ในแผนปฏิรูปประเทศเพราะฉะนั้นผมขอให้ท่านประธานครับ กลับไปปฏิรูปแผนการปฏิรูปของท่านใหม่นะครับเพราะประชาชนยังนึกถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ซึ่งพวกเราเองที่นั่งอยู่ทั้งนี้ทั้งหมดครับ พวกเราเองก็ไม่สามารถปฏิเสธความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ พวกเราทำได้เช่นการหารือในสภาการยื่นกระทู้ถามการอภิปรายทั่วไปเพราะปัจจุบันสสไม่มีอำนาจเข้าไปแทรกแซงหน่วยงานต่างๆรวมถึงงบประมาณที่เคยมี ก็ไม่มีแล้วครับ ดังนั้น หัวใจของการกระจายอำนาจเนี่ยคือการกระจายงบประมาณและทรัพยากร ไปสู่ท้องถิ่น ให้พอเพียงมากที่สุด ต้องมาควบคู่กับการความพร้อมของประชาชนในพื้นที่ ประชาชนต้องการสิ่งที่ท่านยัดเยียดให้เขาหรือเปล่า ผมขอยกตัวอย่างครับท่านประธานครับกรณีอควาเรียมหอยสัง สร้างมา15 ปี ใช้งบประมาณ 1,400 ล้านครับ เป็นเพราะส่วนกลางยัดเยียดสิ่งที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นครับมันกลับมาสร้างบาดแผลในใจให้กับพี่น้องชาวสงขลาซึ่งเรื่องนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่หารือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นปปช.ก็บอกว่าอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งนี่ เป็นการล่าช้าของกระบวนการกฎหมายอควาเรียมหอยสังที่สงขลาเนี่ยครับท่านประธานครับ สะท้อนให้เห็นถึงการปฏิรูปประเทศในหลายด้านนะครับทั้งด้านกฎหมาย ทั้งด้านบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งด้านป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเดี๋ยวไว้มีโอกาสวันหน้าผมจะมาฉีกหน้ากากให้ท่านประธานได้รับชมกัน ผมยังเหลือไปเห็นการจัดทำหรือปรับปรุงกฎหมายภายใต้แผนปฏิรูปประเทศที่ท่านได้เสนอมาเนี่ยครับรวมทั้งสิ้น จะมีการดำเนินการ 45 ฉบับ แต่ปัจจุบันสถานะของกฎหมายเนี่ยดำเนินการไปเสร็จเพียง 10 ฉบับเท่านั้นครับท่านประธาน คิดเป็นร้อยละ 22 ของกฎหมายที่ทำเสร็จ ที่เขาเรียกว่าเลยกรอบเวลา deadline แล้วเนี่ยครับถ้ากับผมเป็นนักเรียนเนี่ยวันนี้ผมได้ F แล้วก็ได้ไข่ต้มไปกินที่บ้านแล้วครับ ด้านการบริหารราชการแผ่นดินขอเสนอครับว่า จากที่มีหลาย ๆ แอปเนี่ยครับ พี่น้องประชาชนสับสนครับท่านประธานครับผมเชื่อเพราะฉะนั้นเองผมอยากขอเสนอว่านะครับการทำแอปพลิเคชันเนี่ยขอให้เป็น one stop service ได้ไหม นำข้อมูลต่างๆมารวมกันได้ไหมประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับต่อด้านพลังงานครับท่านประธานครับมีแผนด้านพลังงานทั้งหมด8เรื่อง ทำเสร็จไปแล้ว1เรื่องผมดูแล้ว1เรื่องที่น่าสนใจ ที่ท่านควรจะเร่งทำก็คือ ร่างระเบียบส่งเสริมกิจการไฟฟ้าเพื่อเพิ่มการแข่งขันที่ใช้พลังงานทดแทนที่สำนักงานกำกับกิจการพลังงานจัดทำครับ เพื่อให้มีระเบียบเพื่อส่งเสริมการกิจการไฟฟ้าขนาดเล็ก เพราะวันนี้ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนต้องทนกับค่าไฟที่แพงขึ้นค่าครองชีพที่แพงขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ท่านประธานครับ กับผมอยากจะสอบถามท่านว่าตามกรอบระยะเวลา ที่ท่านได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับสาเหตุของความล่าช้าเนี่ยเกิดจากอะไร ขอให้ท่านได้ช่วยกรุณาชี้แจงและท่านมีแนวทางที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไปอย่างไรกราบขอบพระคุณครับ